ห้า ข้อคิดทำให้คุณสำเร็จมากขึ้นทุกวัน ข้อหนึ่ง การขอบคุณสิ่งที่เรามีและการที่เราได้รับ มันลึกซึ้งและมีความหมายมากนะครับ บางคนไม่เห็นว่ามันมีความหมายเลยก็อีแค่คำขอบคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยขอบคุณเลย ต่อให้คุณเนี่ยได้รับสิ่งที่ดี สิ่งนั้นก็จะไม่มีคุณค่าอะไรเลย คือไม่มีพลังงานในการดึงดูด สิ่งดีที่เหมือนกันเข้ามา สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดึงดูดสิ่งดี คุณต้องเริ่มจากคำขอบคุณก่อนครับ ข้อสอง คนส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยอมจมกับอดีต ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว สุดท้ายพวกเขาก็กลับไปหลุมเดิม แต่ชีวิตคุณเนี่ยทำไมมันไม่ไปไหนสักที เพราะว่าคุณพลาดการอยู่กับปัจจุบันครับ อยู่กับปัจจุบันก็คือ ขณะนี้ ตอนนี้ คุณอยากได้สิ่งใดกันแน่ในชีวิตคุณ คุณอยากจะทำอะไรกันแน่ จงอนุญาตให้ตัวเองมีอิสระในการคิด ใช้ชีวิต และทำทุกสิ่งตามที่เราอยากจะทำ จงพูดในแบบที่คุณอยากพูด จงทำในแบบที่คุณอยากทำ จงคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น จงอิงทุกอย่างจากปัจจุบัน ข้อสาม ให้เวลากับตัวเองจริงๆ ในการฝึกฝนทักษะบางอย่าง ที่จะทำให้คุณมีรายได้สูง คนส่วนมากเนี่ยรีบร้อนจนเกินไป จนไม่อยากจะหว่านเมล็ดพันธุ์ แต่อยากจะกินผลของมัน และแน่นอนว่าการฝึกเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เบื่อ แล้วก็ขี้เกียจ แล้วก็ไม่อยากจะจ่ายเวลาให้มัน แต่คุณจะเข้าใจมันในวันนี้ แล้วก็จะเต็มใจฝึกต่อไป จงจำไว้เลยว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นทันที มันเกิดขึ้นจากการที่คุณหว่านเมล็ดพันธุ์ในวันนี้ ก็คือการฝึก ฝึก ฝึก ข้อสี่ คนสำเร็จเขาไม่ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กันหรอกนะครับ เขาแค่ทำสิ่งเล็กๆ วินัยเล็กๆน้อยๆ แต่เขาแค่ทำทุกวันครับ สิ่งสำคัญเนี่ยที่คนสำเร็จเขามีก็คือ เขาทำทุกวัน เขามีวินัยที่ต่อเนื่องครับ เขาแค่ทำเรื่องที่เรียบง่าย ที่คนอื่นเนี่ยไม่อยากจะใช้เวลา ไม่ว่าจะเป็นการฝึกและการทำ แล้ววันนี้เนี่ยคุณมีเรื่องเล็กๆอะไรที่จะเริ่มต้นทำบ้างครับ จงเริ่มต้นทุกอย่างจากสิ่งเล็กๆที่คุณมี แต่ดำดิ่งลึกลงไป และทำต่อเนื่องทุกๆวัน คุณแค่ทำสิ่งที่เรียบง่ายครับ และข้อต่อมาข้อที่ห้านะครับ มีแต่คนที่มีเป้าหมายไม่ชัดเจนเท่านั้น ที่จะรู้สึกแย่ เบื่อ ขี้เกียจเวลาที่ต้องทำงานหนัก ฝึกหนักๆ และให้เวลากับการเติบโต แต่คนเหล่านี้ครับเขาอยากจะรวยมากๆ แต่เขาเนี่ยไม่อยากจะออกจาก คอมฟอร์ตโซน หรือขอบเขตความสบายครับ เพราะฉะนั้นมีแต่คนที่มีเป้าหมายชัดเท่านั้น ที่เขาเนี่ยเพลิดเพลินไปกับการฝึก การลงมือทำ เพราะพวกเขารู้ดีว่านี่เป็นเงื่อนไขที่จะทำให้พวกเขาไปสู่ความสำเร็จได้ครับ และนี่เป็นแนวคิดห้าข้อที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นทุกๆวัน ใครทำได้พิมพ์ทำได้นะครับ โอปป้าอิสาน มาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี สวัสดีครับ